สวัสดีครับ วันนี้ MN8 จะมานำเสนอ การเปลี่ยนโหมดของ ดรีมซุปเปอร์คัพ วันนี้ก็เป็น EP 3 แล้วนะครับ เราก็จะมานำเสนอ เรื่องของการเปลี่ยนโหมด เจ้า ดรีมซุปเปอร์คัพคันนี้นะครับ ว่า ดรีมซุปเปอร์คัพเนี่ยจริงๆแล้ว กล่องเดิมเนี่ยเขาจะมีกราฟ อยู่ 3 กราฟในกล่องใบเดียวของกล่องเดิมนะครับ กล่องเดิมติดรถ เรา ในกรณีที่เรา เปลี่ยนหัวฉีดมาใหญ่ไป เราก็สามารถ เปลี่ยนโหมดให้เป็นโหมด 2 กราฟโหมดที่อยู่ในกล่องเดิมเนี่ย จะชี้แจงก่อนว่าโหมด 1เนี่ย ก็จะเป็นโหมดกราฟที่มีน้ำมันการจ่ายน้ำมันที่ มีปริมาตรที่หนาที่สุด บางลงไปก็คือโหมดที่ 2 บางลงไปอีกก็คือโหมดที่ 3 พูดง่ายๆว่า 3 โหมดเนี่ย เรียงเป็นขั้นกระไดไปเลยว่าหนา บางแล้วก็บาง ทีนี้ทั้งนั้นทำไมดรีมซุปเปอร์คัพถึงทำมาแบบนี้ เพราะว่า ในกรณีที่ รถใช้จ่ายตามท้องถนนทั่วไปเนี่ยเขา แต่ละพื้นที่อย่างเช่นภาคกลางภาคใต้ภาคอีสาน ภาคเหนือ คือพื้นที่อยู่ห่างจากระดับน้ำทะเล มีผลต่อแรงกดอากาศจึงทำให้รถเนี่ย มีความหนาแน่น ของอากาศไม่เท่ากัน น้ำมันก็จะมีผลไปถึงน้ำมันว่าหนาบางไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น อยู่ใต้ใช้โหมดหนึ่งภาคกลางใช้โหมดหนึ่งเพราะอยู่ใกล้ทะเล พอขึ้นไปภาคอีสานอาจจะเป็นหนองคายอาจจะใช้โหมด2เชียงใหม่ สูงขึ้นไปยันเชียงรายก็อาจจะเป็นที่โหมด3ประมาณนี้นะครับโหมดในกล่องใบเดียวกล่องเดิมก็อัจฉริยะครับ ทีนี้กล่องเดิมต้องแนะนำก่อนว่า เขาเป็นกล่องที่สามารถ ชดเชยน้ำมันให้เราได้ และลดน้ำมันให้เราได้พูดง่ายๆเขาบวกลบให้เราได้บางเขาเพิ่มให้ บางเขาเพิ่มให้ถ้าหนาเขาก็จะลดให้แต่ลดได้ไม่มากครับลดได้เพียงแค่นิดเดียวก็โดยประมาณ ไม่เกิน 5% ที่เขาจะบวกลบให้เรา แต่ถ้าในกรณีแล้วที่เราใช้น้ำมันบางนานๆเกินไปพวกนี้จะเป็นโค้ดฝังลึก กล่องเขาจะจำครับจะจำไว้ว่าเป็นโค้ดที่ฝังลึก ตรงนั้นเราอาจจะมาพูดกันในตอนต่อไปของ EP ถัดไปแต่วันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการเปลี่ยนโหมดถ้าในกรณีที่เราหัวฉีดใหญ่แล้วเปลี่ยนโหมดให้บางลง เราจะทำยังไง เปลี่ยนโหมด1ทำยังไง เปลี่ยนโหมด2ทำยังไง เปลี่ยนโหมด3ทำยังไง ก็คือว่า เราจะต้องอ่านไฟที่ตัวรถนะครับอันนี้เป็นข้อมูล ทางศูนย์นะครับที่เขาจะต้องมีให้กับ ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ก็คือว่าเขาจะต้องเปลี่ยนโหมด เราจะต้องอ่านไฟโหมดให้เป็นนะครับไม่งั้นเราก็จะ ทำงานไม่ได้ หรือมีอีกอย่างหนึ่งเราอาจจะต้องใช้ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับ ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์ API ตัวนี้จะบ่งบอกเป็นตัวเลขให้เราเห็นเลยว่า เราเปลี่ยนโหมดไปโหมดอะไรแล้ว ส่วนของน้ำมันการจ่ายของน้ำมันเป็นยังไง เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวดูเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโหมดตรงนี้ให้ดูแล้วผมก็จะมายืนยันด้วยตัวเลขตรงนี้ว่า ตัวเลขตรงนี้มันฟ้องว่าเปลี่ยนโหมดแล้วเป็นโหมด2หรือว่าโหมด3แล้วเรามาดูว่า ด็อกเตอร์ อ่านตรงหรือเปล่า เรามาดูการเปลี่ยนโหมดนะครับ ไฟนะครับ เราจะปอกหัวปอกท้ายไว้ในแบบนี้นะครับ คือที่บางคนอาจจะเรียกกันว่าช็อตกล่องช็อตกล่องนะครับ แต่จริงๆแล้วมันคือการเปลี่ยนแปลงโหมดนะครับ และอ่านข้อมูลของกล่องนะครับ โดยการที่จ่ายมาที่ไฟ engine ลูกเครื่องนี่นะครับ มาเราต้องปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับอันดับแรกจำไว้นะครับสวิตช์กุญแจ ห้ามเปิดนะครับปิดไว้ก่อนทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า สายสีอะไรที่เราจะทำก็คือสีเขียว กับสีน้ำเงิน สองเส้นนี้นะครับเราจะทำให้มาโดนกัน เรามาดูนะครับเราก็จะจิ้มเข้าไป เสียบเข้าไปให้มันโดนกัน โอเค โดนแล้วนะครับเช็คดูก่อนว่าเราเสียบโดนไหม โอเคนะครับเราเสียบโดนนะครับปิดด้วยกุญแจ ทีนี้ตอนนี้รถมันเป็นโหมด1อยู่นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นโหมด2แล้วเรามาดูสัญญาณไฟตรงนี้ พร้อมกับตัวเลขจากด็อกเตอร์ว่าตรงกันไหมมาเรามาดูกันเลยนะครับปิดสวิตช์กุญแจก่อน เร่งให้สุด เปิดสวิตช์กุญแจ ดูนะครับ โอเค1 2แล้วเรามาดูนะครับ1 2โอเค ติดแล้วนะครับตอนนี้เราทำการเปลี่ยนโหมดสำเร็จแล้วนะครับ เราก็จะปิดสวิตช์กุญแจ ชักสายตรงนี้ออก เรามาดูด็อกเตอร์กันนะครับ ว่า เราอ่านไฟมาเนี่ย มันอยู่ที่โหมด2แล้ว โอเคเปิดสวิตช์กุญแจ เลือกไปที่110 125 S4 ถึง S5 โอเค เรามาดูนะครับว่ามันจะไปอยู่โหมด2ไหม เห็นไหมครับ นี่คือการเปลี่ยนโหมดน้ำมันจะบางกว่าโหมด1มาเดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูโหมดที่3กันทำยังไง โหมด3นะครับกุญแจห้ามเปิดนะครับ เสียบสัญญาณเส้นเดิมนะครับ โอเค นี่นะครับ เสียบให้มันโดนกันนะครับ เช็คดูว่าเสียบโดนกันไหม ปั๊มติ๊กดับไปแล้ว สัญญาณไฟยังติดอยู่โอเคแสดงว่าใช้งานได้ปิดสวิตช์กุญแจดับไว้ โหมดที่3เร่งให้สุด เปิดสวิตช์กุญแจ รอสัญญาณไฟ กระพริบเมื่อไหร่เริ่ม 1 2 3ปล่อยเลยครับ เรามาดูกันนะครับว่าติดไหม 1 2 3โอเค นี่คือ โหมดที่3นะครับ เราเปลี่ยนแปลงโหมดที่3สำเร็จแล้วนะครับ มาเรามาปิดสวิตช์กุญแจดับปุ๊บ มาครับ เรามาดูกันนะครับในเมื่อ ข้อมูล เราอ่านไฟมาแล้วเราเห็นว่าเปลี่ยนเป็นโหมด3แล้วเราจะมาดูด็อกเตอร์กัน ว่าด็อกเตอร์จะฟ้องไปที่โหมด3ไหม นี่ครับ โหมด3นะครับ สัญญาณไฟบอกว่าโหมด3ด็อกเตอร์ก็บอกว่าโหมด3โอเค เราก็ปิดสวิตช์กุญแจ ทีนี้ โหมด3เนี่ยเป็นกราฟน้ำมันที่บางสุดนะครับ คือ อัตราเร่งเรารู้เลยครับพูดง่ายๆลองไปเร่งดูนะครับทำแล้วลองเร่งดูนะครับโหมด1เป็นยังไงพอเราเปลี่ยนเป็นโหมด2บางลงโหมด3บางทีก็เร่งไม่ได้เลยครับเพราะว่าบางมาก มาครับอย่าลืมนะครับสวิตช์กุญแจ ต้องอยู่ในตำแหน่งที่ปิดอยู่นะครับ เราเสียบเส้นเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับสีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับ เรามาดู ทุกครั้ง เราต้องเปิดเช็คก่อนว่าเราเสียบโดนหรือไม่โดน โอเค นี่คือไม่ดับแสดงว่า 1เราเสียบได้โดนกัน2ไม่ติดโค้ดคือเราอ่านไปในตัวเลยไม่ติดโค้ดด้วย ปิดสวิตช์กุญแจอย่าลืมนะครับจะทำอะไร เช็คก่อนแล้วก็ปิดสวิตช์กุญแจก่อน เราจะใช้โหมดหนึ่งโหมดหนึ่งนี่ง่ายสุดครับ เร่งให้สุด เปิดสวิตช์กุญแจ ดูไฟนะครับ พอไฟเริ่มกระพริบเราก็ปล่อยไป โหมดหนึ่งทำแค่นี้เองครับปล่อยไปเลยหนึ่งครั้ง ก็จะได้โหมดหนึ่งดูนะครับติดโหมดหนึ่งไหมมาดูมันนะครับ นี่ครับติดทีเดียวคือโหมดหนึ่ง ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วถึงจะชักปลั๊กได้ ถึงจะชักสายไฟของเราออกได้มาเรามาดูกันนะครับว่าเราอยู่โหมดหนึ่งไหม ดูนะครับ นี่ครับโหมด1เห็นไหมครับ นี่นะครับลองไปทำกันดูนะครับ วิธีการ เปลี่ยนโหมดของรถเราอาจจะใส่หัวฉีดใหญ่ไป เราก็เปลี่ยนหัวฉีดเราก็เปลี่ยนโหมดให้มันบางลง ให้น้ำมันบางลง ยังไม่พอก็บางก็คือมี limit แค่3โหมด หลังจากนั้นถ้า3โหมดแล้วช่วยอะไรไม่ได้แล้วเราก็คงต้องเปลี่ยนแปลงหัวฉีดแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้า ชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้กับ น้องๆที่เขายังไม่มีความรู้แล้วอยากจะมีความรู้อยากจะเป็นช่างในอนาคตนะครับฝากด้วยครับเดี๋ยวเรามาติดตามใน EP ต่อไปเลยว่าผมจะมา แนะนำวิธีไหนสำหรับ การทำรถ ขอบคุณมากครับ